อ้าว เดวิดถูกต้องไม่มีทางไหนออกไปได้แล้ว เดี๋ยว ถ้าโฟอยู่ข้างนอกล่ะ เราต้องการเบี่ยงเบนบางอย่าง ไม่ อย่างจริงจัง เกมจบแล้ว อ่ะ เอา seriously แงะรับสิ่งเหล่านี้เหรอ น่าเป็นสิ่งที่ไม่อะอะไรตอนนี้ ไม่ โรบอทเด้ แย่แย่แย่เดวิดทำได้ดีอ้าว คนอื่นต่างหาทางออกกัน เราต้องทำในส่วนของเราท่านหมายถึงว่ามันมีห้องกี่ห้อง ขอฉันนับนะ 1 2หุบปากเถอะ อาณาจักรตรงนั้นต้องเป็นทางออกของเรา ลงมาขี่ไฟ เราต้องลุกขึ้นยังไงดี เราสามารถซูมน้ำตกกับหัวได้ แต่เราหายใจในน้ำไม่ได้นี่นาเราไม่ได้ แต่แม่ได้ แกไม่ควรทำแบบนั้นนะ งั้นเราอีกรอบ ไม่ ทำแบบนั้นทำไมลาย ไม่รู้ เบื่อฉันเดา OMG หยุด
เพียงแค่หายใจในน้ำก็พอแม้
บางทีเธออาจจะทำได้ลองอีกรอบไหม ไม่ น่าเบื่อมากไปกันต่อ
ว้าว
ว้าว